มาแล้วครับ ข้าคือราชาที่จะมาปราบเจ้ามังกรว่ายอยู่ก็หุยยังไม่ทันประกาศเสร็จเลย เปิดศึกเร็วซะด้วย เจ้าอย่ารีบสิ ถ้าเจ้าอยากตายนะ ข้าจะให้แกได้ลิ้มรสความตายอย่างช้าๆเอง ไป มา เพื่อ มาสิ เจ้ามังกร ข้าน่ะคือผู้กล้า ทำสำเร็จจากการไปได้อีกหนึ่ง ตาปีกแค่อย่างเงี้ย ใช่ ก็ยังเหลือ ก็แค่ยังเหลือมังกรอีกหนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งไปยังหอนาฬิกา ใส่กล่องกระดาษดีกว่าผม อาวุธกล่องกระดาษมัน อาวุธอะไรวะ ไม่เหมาะ ไม่เหมาะ กระบองโง่ๆ กล่องกระดาษ <laughs> กล่องกระดาษที่เน้นเกาะ ลบเลือดรัวๆเลย สภาพโดยรอบคือต้องขึ้นไปข้างบนยาวๆตรงนั้นนะ อย่างมากนะ แต่มันไม่จำเป็นแล้วเพราะงั้นผมลงไปเนื้อเรื่องเลยว่ะ กล่องกระดาษมาแล้ว โอ้มังกรที่นี่ ข้างหลังเทือกเขาพวกนั้นนอกจากจะบินได้เจ้าไม่มีทางทำได้เมา อ้าว พูดงี้ก็สวยดิพูด งี้ก็สวยแซ่ อย่าดูถูกรังแมวนะครับรังแมวบินได้แน่ๆ จะทำให้มันบินได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชาวนารู้ไหมว่าเราจะหาถุงกระดาษได้จากที่ไหน หาได้ที่หอนาฬิกาพวกนั้นเตรียมถุงกระดาษเอาไว้สำหรับซ่อนตัวเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะเหมียวเจ้าให้ข้อมูลที่มีค่ามากขอบคุณ โอ้ห่างนี่ เพราะระหว่างทางอะนะ อยากใต้ขวางทางข้า ข้าคือมังกรสมุไรเหมียว เกาะจิ๋ว โว้ว เดินช้า เดินทะลุ ปึ๊บอุ้ย มาแล้วอ่ะ เกาะกะโหลกเว้ยเฮ้ย ยม ผ่านแมวเอาถุงกระดาษให้เราหน่อยสิ ไม่ได้หรอกแมวเราจะให้ได้ก็ต่อเมื่อมีภัยเท่านั้นเจ้าพูดจริงอ่ะ ดูซิเรามีอะไรด้วยล่ะกัญชาแมวข้าได้ยินว่าไวเวิร์นว่ากัญชาแมวสุดๆไปเลยละ เท้าเรามันออกจะลื่นๆหน่อยแฮะถ้าเราเผลอทำมันตกที่นี่แบบไม่ได้ตั้งใจหยุดอย่านะ อะไรนะไม่ได้ยินเลยจะพูดว่าถุงกระดาษอะไรนะไม่ให้งั้นเหรอ ให้เอาไปเลยเอาไปเลยเก็บกัญชาแมวนั้นไปให้พ้นด้วย ได้ถุงกระดาษ ไม่เลวเลยใช่ไหมโอ้มีอีกอย่างอะอะไร รู้ไหมว่าข้าจะหาผ้าพันคอสีฟ้าได้ที่ไหน นักเวทบนเกาะประหลาดประหลาดที่ชื่นชอบสิ่งสีของสีฟ้าไปถามนางอย่ามาถามข้าได้โปรดออกไปเถอะ ขอบใจมากแล้วเราจะไปเยี่ยมใหม่นะบ๊ายบาย อย่าไปเยี่ยมอีกเลย กูจะพูดอย่างนั้นสินะ ข้ารู้หรอกนะ ในฐานะซามูไรที่สามารถเดินบนน้ำได้ ถ้าใช้ได้จักระ ควบคุมเดินบนน้ำได้นะ นักเวทเหมียวอยู่ในนั้นหรือเปล่า เหมียวโอ้วิญญาณสีฟ้าเป็นเฉดสีฟ้าที่สวยสุดๆไปเลย จะมีผ้าพันคอสีฟ้าหรือเปล่าอะ แน่นอนระหว่างที่ข้ากำลังตามหาไปเอาแร่เพอร์ลาเดียมมาแลกกันเป็นไง เพื่อนตัวเหลืองอันน่าสงสัยของเจ้าท่าทางใช้ได้นะข้าจะบอกทางให้ได้เลยเหมา ไกลไหมไม่ไกลโอเค ซามูไรผู้ทำทาง รอบคอบด้วยสหายเหมียวมันออกจะลำบากไปหน่อยที่ต้องหาแร่ท่ามกลางพวก monster เจ้าคงต้องจัดการทุกอย่างข้างในให้เรียบร้อยก่อน โอ้โห จัดการทุกอย่างนะ ว้าว โอ้ย มัตเตะ เวทมนต์เราไม่มีเลยนี่หว่า ก็ว่าทำไมตีมันไม่เข้าเลย เราหันมาใช้เวทใส่มันกันดีกว่าคุณ ใส่เกาะ นี่ โอ้โหโว้โว้โว้2,500 damage โคตรแรงอ่ะ ว้า เกาะ77ว้า เวลอัพแล้วล่ะ level up เพลาเดียม ได้เวลาไปเอาผ้าพันคอแล้วสินะ ดาบที่น่าจะเหมาะกว่า ถ้าดูจากสารรูป ขอบใจมากสำหรับเพลาเดียมไม่เอาไปห้ามซักเครื่องนะต้องซักแห้งเท่านั้น คุณได้รับผ้าพันคอสีฟ้ามา ส่วนดาบไม้ข้าแน่ใจว่ามาสเตอร์คีจะช่วยเราได้ มาสเตอร์คีครับช่วยผมด้วย ไปนอนพัก ในเมืองก่อน รอที่ ปึ๊บชื่อ มาสเตอร์คีเหมาะเจาะเลยเราอยากได้ดาบไม้ โอ้นั่นไม่น่ารักเหรอขอเวลาแป๊บนะรอนี่แหละ เอาไปได้ไม่ต้องให้อะไรค่ะหรอกนี่มันงานหมู เจ้าดูเหนื่อยๆนะอย่าลืมงีบหลับบ้างล่ะเจ้าหนุ่มน้อยอ้าวละของครบแล้วไปดูที่ประกาศกัน ไปกันเลย นักรบวิญญาณร้าย ตุ้งตุ้งตุ้ง ตุ้ง โอ้มีประกาศใหม่ด้วย เอามันไว้ในวงกลมตรงนั้น มีโอเคมีวงกลมตรงนั้นเอาไปไว้กัน อันหนึ่งอย่างอันสองอย่างอันสามอย่าง แล้วไงต่อเนี่ย มาอย่าเพิ่งตื่นแตกตื่นไป ถ้าว่าบางอย่างที่ใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น พวกเขามาแล้ว โว้ยโว้ยโว้ว เจออัศวินรัตติกาลไป ขอบใจมากที่ชุบชีวิตข้า เมียวนั่นเสียงในหัวข้า เอาละฟื้นคืนชีพข้า ของจริงด้วย การดาวน์โหลด slash hero ฟรีฟรีทุกอย่างเมียว เข้าไปแล้วแต่ดูสิตรงนั้น โอ้ดาบสกปรกนักขยะแขยงนั่นด้วย ศีรษะตรงนักขยะแขยง ตรงนั้นด้วย ผ้าพันคอสกปรกนักขยะแขยง เอาทุก ตัวควรจะดาวน์โหลด slash hero ขายเกมชัดๆใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย อ่ะไหนๆก็ได้มาละใส่เลยแล้วกัน quest ด้านขวาไม่เคลียร์ทีเราเนี่ย มันก็เคลียร์ไปแล้ว มาโอ้โห Level up ดิ เจ็บชิบ ดาบนินจา จัดการให้หมดเลย เรียบร้อย ตอนนี้ทองทองเท่านั้น ดาบอัศวินสมัยไหนนะวะน่ะ ไม่มีแหละ ไม่มี ไม่มีจริงด้วย โอเค เกาะนี้ก็เคลียร์ไปละ นี่ ข้างล่างเลย ตึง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 เวล99ขออนุญาตแปลงร่างเป็นพวกเดียวมันลั่น เฮ้ยพวกเราพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอเพื่อน โอ้ยมองไม่เห็นเวลบัง เวทมวยใช่ไหม ตึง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  มันมองไม่เห็นโว้ย อุ้ยเฉียดไป ว้าฮ่าฮ่าเวลโคตรเยอะ เอา shit มา ดึงดึงดึง วิคาถาใช้อยู่เลย วิงการเดียม เปิดมาเป็น คาถาวิเศษ ทำเลเวล99สักแค่ไหนเชียว กับมังกร 2-3 ตัวที่ผมเคยฆ่ามาแล้ว วาย ย่า จ้าชาชา อะไรเนี่ยศรัทธา ไม่มีแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้วผมว่า โอเคไม่มีละ ตึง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  ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย เข้าไม่ได้ ทำ quest